กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับจะมีพวก พิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะพิมพ์นิยมสวยๆนะครับแบบตัดช่อนะครับแบบตัดช่ออันนี้เจ้าของเดิมเขาตัดมาจากช่อใหญ่นะครับนี่ครับสวยมากเลยนะครับนำมาแบ่งปันนะครับ EP นี้นะครับเอาองค์ละ800 บาทแล้วกันนะครับ800 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ0979566370นะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาชมองค์แรกกันเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เนื้อออก อมน้ำตาลเขียวๆนะครับอมน้ำตาลเขียวๆนะครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองอมน้ำตาลนะครับพระก็ถือว่าผ่านการใช้ผ่านการห้อยมานะครับนี่ครับดูรอยตัดช่อนะครับตัดเก่าแล้วนะฮะก็ตัดหลายปีแล้วนะดูแล้วนะครับ ตัดมาจากช่อใหญ่นะครับเจ้าของเดิมคงจะตัดมาจากช่อใหญ่นะครับนี่ฮะ พิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ดีนะครับพิมพ์สวยพิมพ์ดีมากนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับองค์ที่1นะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยนะครับเอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผมต่อไปองค์ที่2ครับเป็นพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับเป็นพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับพระบางทีบางองค์ก็จะเลอะนะฮะเพราะว่า ห้อยโดนเหงื่อโดนใครนะครับทำให้เกิดพวกคราบสนิมต่างๆนะครับนี่ครับคราบสนิมต่างๆองค์นี้ก็ยังมีพวกคราบเบ้าคราบสนิมนะครับผิวออกขรุๆนะครับมาออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับดูช่อนะครับดูช่อตัดเก่าแล้วนะฮะตัดเก่าสวยงามนะครับไม่มีแบบว่าเขาเรียกอะไรคม ประมาณนั้นนะครับนี่ฮะหน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับผิวเก่าผิวหิ้งนะครับผิวเก่าผิวหิ้งเลยนะครับอันนี้องค์ที่2นะครับผมอันนี้องค์ที่2นะครับ800 บาทนะครับองค์ที่2นะครับต่อไปองค์ที่3นะครับองค์ที่3นะครับ องค์ที่3นะครับองค์นี้ก็สวยนะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ สวยทุกองค์นะครับดูผิวนะครับจะออกผิวเขาเรียกมันเทศนะครับออกแดงๆนะครับตรงนี้จะมี พวกเกล็ดกระดี่เกล็ดทองนะครับน้ำทองกระจายนะครับน้ำทองกระจายเลยนะครับ ชุดนี้ถือว่าสวยนะครับของพ่อเงินชุดนี้นะฮะนี่ครับสวยมากนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์ที่3นะครับต่อไปองค์ที่4ครับองค์นี้นะฮะองค์ที่4นะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับก็จะมีหล่อเนื้อเกินนะครับมีเนื้อเกินนะครับตาม ชายจีวรริ้วจีวรนะครับ ตามชายจีวรริ้วจีวรนะครับถือว่าสวยนะครับสวยคลาสสิกดีนะครับอันนี้องค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5ครับองค์นี้ยิ้มสวยนะครับองค์นี้ยิ้มสวยนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับนี่ฮะดูหน้าดูตาหลวงพ่อนะครับ ดูหน้าดูตาหลวงพ่อนะครับ เนื้อโลหะมีความเก่านะครับเนื้อโลหะมีความเก่าผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งนะครับนี่ฮะเนื้อออกอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับอมเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนะครับอันนี้องค์ที่5นะครับ ต่อไปองค์ที่6ครับองค์นี้อ้วนล่ำนะครับ อันนี้องค์ที่6นะครับองค์นี้อ้วนล่ำนะครับ เส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับหล่อแบบโบราณนะครับหล่อโบราณมีเนื้อเกินนะฮะ ตัดมาจากช่อใหญ่นะครับตัดมาจากช่อใหญ่นะครับ800 บาทนะครับองค์ที่6นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับอันนี้องค์ที่7นะครับผมองค์ที่7ครับ ต่อไปนะครับองค์ที่8นะครับไปไวยังไงไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้องค์ที่8ครับเนื้อเก่าๆครับ เนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะฮะเนื้อเก่าๆมันๆแบบนี้นะครับอันนี้องค์ที่8นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับ อันที่จะเป็นเชือกคล้องเดิมเลยผมไม่ได้แกะออกนะครับ มันคลาสสิกดีนะครับคลาสสิกดีนะครับ800 บาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับ องค์ที่9นะครับต่อไปองค์ที่10องค์ที่10จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนี่ยองค์ที่10จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อสวยมากนะครับเนื้อเก่าเนื้อสวยมากนะครับ หล่อจะเป็นก้นลงไปแบบนี้นะฮะ อันนี้องค์ที่10นะครับผม800นะครับต่อไปองค์ที่11ครับองค์ที่11เป็นพิมพ์นิยมนะครับ อันนี้องค์ที่11นะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ หลวงพ่อเงินชุดนี้ถือว่าเป็น ชุดเก่าเก็บนะครับชุดเก่าเก็บนะครับองค์ที่16นะครับต่อไปองค์ที่17นะครับองค์ที่17เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับ นี่ครับผมพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อมันๆนะฮะเนื้อมันๆนะครับขึ้นเกล็ดกระดี่น้ำทองกระจายนะครับขึ้นเกล็ดกระดี่น้ำทองกระจายเลยนะครับอันนี้องค์ที่17นะครับต่อไปองค์ที่18ครับ อันนี้องค์ที่18นะครับผม เนื้อสวยมากนะครับอันนี้องค์ที่18นะครับผม ต่อไปองค์ที่19นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์ที่19เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับองค์ที่19นะครับ อ๋อ <coughs> องค์ที่14นะครับพูดผิดนะครับ องค์ที่14นะครับอันนี้องค์ที่15ครับ องค์ที่15นะครับมีทั้งหมด15องค์นะครับนะบอกหมายเลขผิดนะครับบอกหมายเลขผิดนะครับอันนี้องค์สุดท้ายนะครับแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะครับแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะครับ064756 0979566370นะครับ0979566370นะครับผมขอบคุณครับ